ร้ายใจใครนะคะ ก็เพื่อการเรียนรู้นะเรื่องราวใหญ่โตฉ้อโกงมาเยอะมากหมอบุญอ๋อก็ว่าเชิดตังไปหมื่นล้านดูซิเป็นไงบ้างนะตัวตนนะคะก็คือว่าอันนี้คือหนึ่งถ้วยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทั้งนั้นเลยการลงทุนเนี่ยกระดุมพระเงินมหาศาลมากนะคะไปลงทุนโครงการยักษ์ใหญ่มากนะคะตัวตนเขานะนะแล้วก็เกี่ยวพันกันเรื่องเงินทองเนี่ยโครงการใหญ่โตเนี่ยเนี่ยทางนู้นเป็นพันธุอ่านะคะพันธุ สังคมเนี่ยเออเรียกว่านำเสนอโครงการโปรเจกต์ใหญ่มากนะ The Sun นะคะก็เอากับคนในเรื่องของอริในเรื่องของผู้ลงทุนไปว่าฐานะดีทั้งนั้นเงินเม็ดเงินการลงทุนทุกคนเชื่อทุกคนศรัทธาเขามากเพราะเขาเป็นตัวตนแห่งดูดีดูเป็นคนสุภาพใจดีพูดจาดีมีหลักการนะคะทุกคนเชื่อถือแล้วก็แล้วก็ยินดีที่จะที่จะร่วมลงทุนโครงการเขานะเชื่อทุกคนให้ความเชื่อในในโครงการที่เขานำเสนอนะคะ มาตรงนี้ก็เกี่ยวกับปัตตนิอ่าสองเหรียญนะสองเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญเหมือนปัตตนิหมายถึงว่าเมียได้หุ้นส่วนอะไรได้เนี่ยเนี่ยมีหุ้นส่วนเป็นส่วนแบ่งกันด้วยเนี่ยหุ้นส่วนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหุ้นเรื่องเงินเรื่องทองด้วยกันด้วยนะคะอืมนะคะ เอ่อตัวนี้ก็คือมรณะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเออไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ส่วนเมียเนี่ยก็น่าจะเสียใจนะน่าจะเสียใจด้วยนะคะในสิ่งที่เรื่องราวที่เรียกว่าในบ้านอ่ะก็คือตัวนี้เลยไม่ไม่ไม่ได้รู้ลึกเลยไม่รู้อะไรเลยนะคะก็คือให้ทางทางแบบว่าครอบครัวเนี่ยสุภาเนี่ยครอบครัวมีในส่วนของผูกพันในเรื่องของโครงการนี้ด้วยนะ แต่ว่าลึกๆไม่รู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องเลยในสิ่งที่เขากระทำไปนะอาจจะเป็นหุ้นส่วนของมรดกตกทอดของบริษัทของครอบครัวเขาหรือเปล่ามีส่วนเอี่ยวแต่ความเป็นจริงในของกรรมะในเรื่องของเมียหรือลูกหรืออะไรก็คือไม่รู้เรื่องเลยในความเป็นไปนะที่เขาทำโครงการต่างๆนั้นนะ hurt เลยเสียใจเลยนะคะแต่โครงการนี้เขาทำกับพวกโบรกเกอร์อะไรทั้งหลายพวกลงทุนเนี่ย แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะอืมนะคะ เรียกว่าเชิดแล้วเชิดตังว้าไปแล้วเนาะเนี่ยเชิดตังพยายะเนี่ยคือปิดบังซ่อนเร้นพยายะเนี่ยไม่มีจริงปิดบังโครงการไม่ได้หลอกนะไม่ไม่โครงการใหญ่โตที่เม็ดเงินที่จะกลับมาจากผู้ลงทุนมันไม่มีมันไม่มีจริงนะมันเป็นลมๆแรงๆเนี่ยแล้วดูไพ่ใบนี้เป็นไงบ้าง แปดเหรียญเนี่ยอ่าแปดเหรียญเนี่ยเนี่ยเรื่องเนี้ยแสดงว่าเออหมอเนี่ยเอาไปต่อเอาไปต่อลงทุนเป็นนักลงทุนมากสร้างเม็ดเงินมากแบบเหมือนคนติดติดเล่นหุ้นเล่นกองทุนอะไรพวกนี้นะเออนะแล้วเนี่ยพวกเนี้ยนำเม็ดเงินออกแล้วออกไปอยู่ดินแดนที่ไม่สามารถที่จะแบบว่า ไม่สามารถที่จะใช้ตัวบทกฎหมายตามเม็ดเงินได้อะเออนี่นั่นแหละคือเอาเงินทั้งหลายไปสร้างการลงทุนดูซิความเป็นไปตำรวจจะตามจับได้ไหมเออเนี่ยนะสามถ้วยสามเหรียญ The Fool Hangman เจ็ดเหรียญก็แสดงว่า เอ่อถ้าจะตามจับได้ต้องขอความร่วมมือในระหว่างประเทศน่ะเออขอการแบบว่าเฉพาะกิจน่ะเออเข้าไปตรวจสอบในเรื่องของการเงินด้วยเออนะคะเรียกว่าข้ามแดนน่ะต้องเชื่อมโยงอ่าในการที่ตรวจสอบขอขอในเรื่องของความช่วยเหลือข้ามแดนกันอืมนะคะในการที่เขาหลบหนีไปนะคะ อืมแล้วก็ที่เขาหลบหนีไปเป็นเอกเทศด้วยแฮงแมนเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันในการในการตรวจสอบเจาะข้อมูลนะคะในการตามล่าตัวเหมือนกันเรียกว่า แนวทางการที่จะตรวจสอบจับได้มีสิบดาบเนี่ยเรียกว่า ตามสืบจากการที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนอพยพเปลี่ยนที่ที่พักหลักแหล่งนะไปเรื่อยๆเออนะคะก็ตามสืบไปเรื่อยนะมีการเปลี่ยนแปลงที่พักหลักแหล่งไปอยู่กับเออไปอยู่กับเพื่อนเก่าๆบ้างนะคะเออนะที่ต่างทางต่างประเทศใช่ไหมเออนะ ไปอยู่กับเพื่อนเก่าๆแก่ๆบ้างมันน่าจะมีบ้านที่เป็นแบบตายายบ้านเก่าๆแก่ๆของเขาเนี่ยเออลองไปตรวจสอบดูนะคะนะคะอืม เนี่ยยังไงก็จับได้สิบดาบเนี่ยเออฮะแล้วก็ Emperor Emperor เนี่ยหมายถึงว่าช่วงเดือนเมษาอ่ะลองดูว่าตำรวจไทยเราโคกับต่างชาติต่างประเทศไหวกันไหมเนี่ยตัวนี้เกิดขึ้นก็มีสิทธิ์จะเจอตัว ในช่วงเดือนเมษายนได้อ่ะสู้ๆตำรวจไทยเพื่อประชาชนทวงความยุติธรรมถูกต้องให้กับมวลมนุษยชาติในดาวโลกต่อไป
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา